นี่นะคะ พามาเที่ยว Coffee one two three Coffee หนึ่งสองสามนะคะ เป็นเครื่องบิน ร้านอาหารที่มีเครื่องบินนะคะ มีเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกัน ไปดูเครื่องบินก่อนดีกว่า นี่ค่ะ มีของที่ระลึกด้วยนะคะ นี่ มาได้นะคะ เพราะที่นี่พ่นน้ำยาป้องกันโควิด สิบเก้า เห็นไหมคะ นี่ ติดแอร์นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อน พาเด็กๆมา เด็กผู้ชายมาจะชอบมากๆเลยนะคะ นี่เรามาดูเครื่องบินกันนะคะ คาเฟ่เครื่องบิน ติดตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ แถวแถวบางวัวค่ะ เด็กๆชอบมากเลย ขึ้นมาเล่นกัน ขึ้นไปได้นะคะ แต่ก็จะชันนิดนึง นี่ มีกาแฟต่างๆนะคะ พามาดู เป็นเครื่องบินอะไรคะ เป็นเครื่องบินเก่า เหมือนเป็นเครื่องบินทหารนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านกาแฟนะคะ มีแก้วของที่ร้านเองด้วย มีขนมนะคะ สวัสดีค่ะ เมนูกาแฟเยอะแยะเลย มีอาหารไหมคะ หรือไม่มี อ๋อ ลองดูเมนูซิ มีที่ตู้ อ๋อมีที่ตู้ ไข่กระทะ พิซซ่า ฝอยทอง เบอร์เกอร์ แล้วก็เค้กนะคะ โอเค หวังว่านี่ค่ะ อยู่ริมถนน กดนะคะ อยู่ริมถนนบางนาตราด ติดกับปั๊มคาลเท็กซ์เลยนะคะ อันนี้บางนาตราดกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะคะ อ๋อกิโลเมตรที่สี่สิบสองค่ะ นี่ริมถนนว่างๆแวะมานะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงสัตหีบค่ะ แล้วก็ต่อคิวเยอะด้วย ลองมา surf surf บรรยากาศคาเฟ่เครื่องบินนะคะ ริมถนนเลย นี่ค่ะ Coffee one two three bye bye ค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติชมกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ